ถ้าเกิดคุณใช้ไปนานๆมันจะเริ่มเกิดการสึกหรอถ้าคุณยิ่งปรับแล้วปรากฏว่ามีดมันเบี้ยวไปเบี้ยวมา คุณทำใจเลยฮะคุณไม่ต้องสนใจฮะตราบใดที่มันยังคมอยู่คุณก็ใช้งานไปนะฮะคุณไม่ต้องไปซีเรียสไปต่ำตรงกับมันคือว่ามันอาจจะเสียเวลาพังไปแล้วก็ได้นะครับหรือบางทีเราไปไขๆเนี่ยไอ้ตรงสกรูห่วงเนี่ยมันรูดไปแล้วว่าคุณปรับตั้งมันไม่ได้แล้วช่างมัน นะฮะยกเว้นแต่คุณยังไม่ปลงคุณก็ต้องหาวิธีหมุนมันให้ได้อืม ใช่ไหม ทีนี้ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือว่าผมเคยซื้อ Kershaw สำเนาจาก Shopee มาใช้แรกๆก็รู้สึกว่ามันใช้ได้ทนทานดีแต่พอทำตกพื้นแผ่นเฟรมแตกออกมาเลยครับนั่นไงเห็นไหม เออ ต้องรู้ก่อนว่าใช่ไหมว่ามันคือของแท้หรือของไม่แท้ถ้ารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ของแท้คุณรู้แต่แรกแล้วแต่คุณก็ยืนยันที่จะซื้อก็ไม่เป็นไรนั่นนั่นนั่นคือเจตนาที่ผมทำรายการนะคือคุณต้องรู้นะว่าคุณซื้ออะไรมานะครับทีนี้พอของแท้พอพอของพอของสำเนาเนี่ยเอ่อต้นทุนในการผลิตมันต่ำเพราะฉะนั้นสินค้าเกรดมันก็อาจจะไม่ได้สูงมากหรอกถูกไหมฮะมันก็จะเป็นตามนั้นนะคุณภาพก็ก็ตามราคาเพราะว่าเขามีต้นทุนในการผลิตของเขาที่ไม่เยอะไงของก๊อปนะเขาถอดค่าจริงๆไอ้ค่าแบรนด์สินค้ามันเยอะนะเขาถอดค่าแบรนด์ออกไปแล้วอ่ะก็เหลือแต่ต้นทุนทางการผลิตแต่ถ้าเขายังอยากได้กำไรเขาต้องถอดต้นทุนการผลิตออกไปอีกเขาจึงเลือกวัตถุดิบที่คุณภาพไม่ดีมาให้ได้ ถูกต้องไหมฮะเหมือนเราไปกินอาหารบางที่อ่ะเขาเลือกเขาเอาแบบกุ้งนี่มันเละมาเลยว่ะมันตายมาหลายวันมันไม่สดอ่ะเขาเอาวัตถุดิบที่ไม่ดีมาให้เราอ่ะเราก็อาจจะได้ของที่ไม่ค่อยดีก็จะไม่ค่อยประทับใจนะครับแต่อาจจะแลกมาที่เออเฮ้ยทำไมเขาขายถูกจังวะอะไรเงี้ยอ่ะ ทีนี้คุณมาดูมีดเล่มนี้นะครับมีดเล่มนี้เป็นมีด Easy Insula นะฮะปัจจุบันนี้รู้สึกจะใช้เหล็ก ดี สอง แล้วแต่ตัวนี้เป็นตัว เอ ยู เอส แปด มีด Insula ตัวนี้ สิบเล่มเปิดอย่างเงี้ย เปิดอย่างนี้นะ ได้แค่เล่มเดียวผมสั่ง <laughs> สิบเล่มจะเปิดอย่างนี้ได้แค่เล่มเดียว นะครับ ที่เหลือเปิดไม่ได้ต้องใช้สองมือเพราะว่าไอ้กลไกข้างในมันเบียดกันนะครับวิธีแก้ไขทำยังไงรู้ไหม ผมก็ไขตรงนี้ครับให้ center มันเบี้ยวครับคุณสังเกตไหมมันมาทางนี้เนี่ยมีดมันมาเบี้ยวทางนี้เลยให้แก้มมันมาชนด้านนี้มันจะทำให้เปิดได้มือเดียว เป็นปัญหากับผมไหมไม่เป็นอะนี่ไงมีดที่กูใช้ center ยังไม่ตรงเลยเหตุเพราะว่าเราอยากจะเปิดใช้มือเดียวเราก็ขันตรงนี้ปรับตั้งตรงนี้มาหน่อยให้มันเบี้ยวพอมันเบี้ยวปุ๊บไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยผิวสัมผัสมันน้อยลงมันก็เปิดได้ละไม่มีตัวมาขวางแรงมัน แต่ถ้าแต่ถ้าปกติแล้วนะสั่งมาสิบตัวที่เปิดได้ปุ๊บเลยอ่ะหนึ่งตัวอีกเก้าตัวก็ใช้สองมือเปิดแต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับผมก็ลองเอามาใช้แล้วผมก็ลองปรับตั้งดูก็คืออย่างเงี้ยใช้ได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีมีดรุ่นนี้นะครับ Easy Insula แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณเปิดมือเดียวไม่ได้ให้คุณปรับตรงนี้ให้ center มันเบียดมาทางนี้เลยนะครับคุณจะเปิดมือเดียวได้ งงไหมเบี้ยวมาทางไหนกูเนี่ยให้มันเบี้ยวมาทางด้านประกับเนี่ยประกับไอ้ตรง เอฟ อาร์ เอ็น เนี่ยให้มันเบี้ยวมาทางนี้มันจะมีประกับสองด้านด้านสแตนเลสกับด้าน เอฟ อาร์ เอ็น ให้มันเบี้ยวมาทางประกับ เอฟ อาร์ เอ็น อย่างนี้แล้วมันจะเปิดง่ายอย่างนี้เปิดได้แบบนี้ เห็นไหม มีดบางรุ่นก็ต้องการการ modify <laughs> เล็กๆน้อยๆนะครับอ่า จบไปอีกหนึ่งปัญหานะฮะ อ่ะ